สวัสดีครับผมแจ็คแซ่ล้อวันนี้วันอังคารที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ วันนี้ก็ทางทีมงานนักรบด่านเถื่อนและ กลุ่มพรรคใหม่นะครับ ได้เดินทางมาติดตามในเคสของพี่ธีระไซน้อย และพี่เอที่ถูกเจ้าหน้าที่จราจรสภ.บางบัวทองนะครับควบคุมตัวมานะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ดังกล่าวได้เป็นคลิปแพร่หลายในโซเชียลและหลายๆคนคงได้ติดตามเหตุการณ์นะครับ วันนี้ทางทีมงานนักรบด่านเถื่อนและกลุ่มพรรคใหม่นะครับ มาดำเนินการนะครับในการ แจ้งข้อกล่าวหากับพนักงาน จราจรชุดนั้นและพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับ ซึ่งขั้นตอนตั้งแต่เช้านะครับโดยนำทีมโดยท่านประธานธนกิจวิจิตรรุ่งอรุณนะครับ ประธานบริษัทสมายไลน์ประเทศไทยนะครับ และก็มีกลุ่ม หัวหน้าทนายความของกลุ่มพรรคใหม่นะครับ มาให้การสนับสนุนในเรื่องของ ข้อกฎหมายในเรื่องของ เกี่ยวกับคดีนะฮะ และเมื่อเช้าก็ได้เดินทางเข้าไปพบกับ รองผู้กำกับนะครับ เพื่อพูดคุย หาแนวทางในการที่เราจะดำเนินการต่อ ซึ่งขั้นตอนในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการสอบปากคำนะครับ ตั้งแต่เช้ามาที่เงียบหายไปไม่ได้มีอะไรฮะ ก็คือเรานั่งรอก็คืออยู่ในระหว่างการสอบปากคำผู้ถูกกระทำนั่นก็คือพี่ธีระนะฮะ ส่วนการสอบปากคำพี่ธีระนั้นเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำของ พี่เอซึ่งเป็นประชาชนที่ไปถ่ายคลิปที่โดนเจ้าหน้าที่กระทำวันนั้นนะครับ มีอยู่2เคส เคสแรกเป็นของพี่ธีระเคสที่2เป็นของพี่เอนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นอยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำของพี่เอนะครับ ส่วน เหตุการณ์ทั่วไปนะครับก็จะมี ทางด้านนี้นะฮะทางด้านนี้นะครับเชิญทางด้านนี้นะฮะ เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศการมาให้กำลังใจ แล้วก็การมาสนับสนุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสบียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารกับข้าวอะไรต่างๆน้ำอะไรต่างๆนะครับก็จะมีกลุ่มนะเป็นกลุ่มของนักรบด่านเถื่อน จากทั่วประเทศทุกๆคนที่รับทราบข่าวและ ติดตามความเคลื่อนไหวของเพจนักรบด่านเถื่อนนะครับรวมทั้งกลุ่มพรรคใหม่นะครับเดินทางมาให้กำลังใจอย่างที่เราเห็นนะฮะก็จะมีสมาชิกนั่งให้กำลังใจกัน ซึ่งคาดว่า สถานการณ์นะครับอาจจะไม่เสร็จสิ้นโดยง่ายนะครับแต่เราทุกคนยังอยู่ให้กำลังใจกันไม่ยอมหนีไปไหนจนกว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าหน้าที่ที่กระทำกับ พวกเราในวันนั้นนะครับส่วนความคืบหน้าจะเป็นยังไงเราจะเสนอให้กับ FC และก็ประชาชนทั่วประเทศให้รับทราบต่อไปส่วนคลิปนี้ ผมมาสรุปเหตุการณ์คร่าวๆตั้งแต่เช้า ยันจะบ่ายโมงแล้วตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วนะครับกลัวทุกคนติดตามอยากรู้ความเป็นมาเป็นไปก็จะได้ติดตามเหตุการณ์กันต่อไปนะครับ ส่วนความคืบหน้าเป็นยังไงขอให้ทุกคนฝาก กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนและกลุ่มพรรคใหม่ที่เดินทางมาสภ.บางบัวทองในวันนี้ ผมแจ็คแซ่ล้อและทีมงานนักรบด่านเถื่อนทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ